สำหรับในส่วนนี้นะคะ เราจะมาดูหน้าตาของเวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของเราเข้ามาค่ะ หน้าตาการสั่งซื้อจะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ก็คือสินค้าที่มีแบบเดียวนะคะ ก็คือมีไซส์เดียวแบบเดียวเลย ไม่มีตัวเลือกสินค้านะคะ แบบที่ 2 ก็คือสินค้า 1 ชิ้นนะคะ มีหลายแบบหลายไซส์หรือว่าหลายสีนะคะ ซึ่งตัวนี้อาจจะเหมาะกับพวกเครื่องสำอาง สินค้าแฟชั่น เสื้อผ้าแฟชั่น หรือว่ารองเท้าที่มีหลายไซส์หรือกระเป๋าที่มีหลายสีนะคะ แล้วก็แบบที่ 3 คือสินค้าที่มีราคาโปรโมชั่น หรือว่าราคาปลีกราคาส่งนะคะ อย่างที่เราเรียนกันในบทก่อนๆมาแล้วว่า เราจะเพิ่มสต็อกสินค้ารายการสินค้าแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวในบทนี้เราจะมาให้ดูกันว่าพอมันขึ้นเป็นหน้าระบบจริงๆ เวลาที่ลูกค้าของเรามาสั่งซื้อค่ะ จะขึ้นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ จากตัวแรกก็คือสินค้าแบบเดียวนะคะ สำหรับการสั่งซื้อสินค้าที่เป็นแบบเดียวนะคะ ก็คือสินค้า 1 ชิ้นไม่ได้มีหลายไซส์หลายขนาดเป็นแบบเดียวเลยนะคะ เวลาลูกค้ากดสั่งซื้อเข้าไปค่ะ มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็คือขึ้นว่าขายแล้วจำนวนกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ราคาก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวสีแดงๆค่ะ ราคาของสินค้าของเรานะคะ จากนั้นค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้สามารถลูกค้าเลือกได้ว่าเขาจะสั่งกี่ชิ้นนะคะ 1 ชิ้น 2 ชิ้นค่ะ ซึ่งข้างหลังตรงนี้จะเป็นจำนวนสินค้าที่มีพร้อมส่งจะขึ้นให้ผู้ซื้อค่ะเห็นว่าเราเหลือสินค้าพร้อมส่งเท่าไหร่ เมื่อเรากดไปอย่างเช่นอันนี้กดสั่ง 2 ชิ้นแล้วก็กดซื้อเลยแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นราคารวมมาให้นะคะ ซึ่งตรงนี้หน้านี้จะเป็นรวมออเดอร์ทั้งหมดที่ลูกค้าคนนั้นสั่งซื้อของในร้านเรา มันก็จะรวมราคาออกมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าที่มีแบบเดียวอะค่ะ มุมของลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแบบที่2นะคะ ก็คือสินค้าที่มีสินค้า1ชิ้นนะคะ มีหลายแบบก็คืออาจจะมีหลายสีหรือว่าหลายไซส์อย่างนี้ อย่างเช่นพวกรองเท้าที่มีหลายไซส์นะคะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าที่มีหลายสี เสื้อผ้าแฟชั่นแบบเดียวกัน แต่ว่ามีหลายสีหลายขนาดนะคะ หรืออย่างจะเป็นแบบตัวอย่างที่เราจะยกก็คือน้ำหอม1ขวดนะคะ มีหลายไซส์นะคะ เวลาที่ขึ้นหน้าระบบค่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ก็คือตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่เราตั้งไว้คือ590 ถึงราคาสูงสุดนะคะ กดสั่งซื้อเข้าไปแบบนี้ค่ะ ลูกค้าของเราค่ะจะเห็นมุมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าแบบนี้ อันนี้ก็ขึ้นเป็นราคารวม เพราะว่าลูกค้าของเรายังไม่ได้ติ๊กเลือกนะคะ ว่าจะเอาขนาดไหน แล้วลูกค้าของเราก็จะสามารถมาติ๊กเลือกแบบนี้ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นราคาที่เราตั้งไว้ อย่างขนาดทดลอง 5 ml 590 ขนาด 30 ml ราคา 1,900 บาทแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นเป็นจำนวนสต็อกสินค้าที่มีพร้อมส่งของแต่ละขนาดด้วยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้าเหมือนเดิม จากนั้นเขาก็สามารถกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เหมือนเดิม หรือว่าจะเพิ่มเข้าใส่ตะกร้าเพื่อไปสั่งซื้อสินค้าอื่นๆได้ต่อนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาการสั่งซื้อสินค้าในแบบที่ 3สำหรับสินค้าที่มีราคาโปรโมชั่นหรือว่าสั่งซื้อมากกว่า 2 ชิ้นจะเหลือเพียงชิ้นละเท่าไหร่เท่าไหร่หรือว่าสินค้าที่เราอยากจะตั้งเป็นราคาปลีกราคาส่งนะคะก็คือเข้ามาสั่งซื้อปกติแบบนี้นะคะทีนี้หน้าตามันจะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะอย่างเช่นสินค้าตัวนี้รองพื้นเอเต้ของเราอะค่ะจริงๆแล้วมีราคาเดียวนะคะก็คือ 1,590 บาทสินค้านี้สามารถเลือกสีได้อย่างเช่นถ้าลูกค้าเลือกสีไปแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปเนี่ยจะเหลือเพียงชิ้นละ 1,000 บาทมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะถ้าชิ้นเดียว 1,590 บาทถ้า 2 ชิ้น 1,000 บาทลูกค้าเขาจะเห็นเลยค่ะว่าถ้าซื้อ 2 ชิ้นก็จะเหลือเพียงเท่านี้เขาสามารถกดบวกได้พอกดบวกไปปุ๊บเห็นไหมคะมันจะเปลี่ยนราคาเป็นเหลือชิ้นละ 1,000 บาททันทีค่ะกลับมาที่เดิม1ชิ้น 1,590 บาทเป็นแบบนี้ปกติค่ะกดบวกเข้าไปเหลือเพียง 1,000 บาททันทีกดซื้อเลยแบบนี้ค่ะยอดรวมก็จะไปรวมให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สั่งสินค้า 1 ชิ้นตัวนี้ 1,000 บาทราคาต่อชิ้นอยู่ที่ 1,000 บาทเพราะซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปเนาะก็จะเป็นรวมราคาให้แบบนี้เลยนะคะ